ครับผมกิติศักดิ์ทุยค่ายอายุ 30 ปี ตอนนี้เป็นเกษตรกรอยู่ปากช่องครับ ตอนนี้มีทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ไร่อ้อยครับข้าวโพดที่ปลูกก็จะทำเป็นข้าวโพดไซเลจส่งฟาร์มวัวด้วย แล้วก็ถ้าไม่ทันก็จะเป็นเกี่ยวเม็ดไปส่งโรงงานอีกทีหนึ่งครับ พอดี มีช่วงหนึ่งรถเกี่ยวมันหาไม่ค่อยได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้ครับ แล้วก็พอดีเห็นรถพี่ชายเขาเกี่ยวสะอาด ครับ ก็เลยดูคลาสเป็นพิเศษ อันอื่นเลยไม่ได้ดูเลยฮะอ๋อตัวนี้มันเอามาเกี่ยวเม็ดแห้งอย่างเดียวเลยครับก็เกี่ยวเม็ดแห้งเพื่อจะส่งเข้าลานแค่นั้นแหละครับ เม็ดออกมาสวยครับ ไม่มีแตกก็เกี่ยวมาแล้วเมล็ดพันธุ์เขาไม่แตก ครับเก็บผลผลิตสะอาด ถ้าบางคันก็ห้องนวดไม่ดีตีเมล็ดออกมาตรงท้ายเมล็ดมันจะแตกแล้วน้ำหนักจะสูญเสียตรงนั้นครับเวลาไปขายน้ำหนักมันจะหายลานบางที่ถ้าเม็ดมันแตกเขาก็จะติเป็นคุณภาพไม่ดีไปเขาจะตัดราคาเราอีกประมาณนี้ครับก็เม็ดออกมาสวยครับไม่มีแตก ก็อาจจะมีบ้างถ้าบางคนเกี่ยวเร็วดูว่าโพดยังอ่อนอยู่อย่างเงี้ยครับเม็ดก็จะมีแตกบ้าง ด้วยสภาพ เขาเรียกอะไรอะภูมิประเทศทางเขตที่ผมอยู่เนาะมันเป็นพื้นที่เขาส่วนใหญ่มีหินมีลูกรังอะไรเงี้ยครับฝนตกก็จะเป็นร่องน้ำบ้าง พอเป็นล้อยางมาเนี่ย หินไปได้หมดก็ถ้าไม่ใช่หินสูงนะไปได้เป็นร่องน้ำไปได้อะไรเงี้ยครับ ที่เขาก็ไปได้ค่อนข้างดีว่าฐานล้อเขาจะกว้าง รถบ้านเราส่วนมากจะเป็นล้อแท็กทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับถ้าเป็นล้อยางอาจจะวิ่งข้ามได้วิ่งหลบได้อะไรเงี้ยเขาจะคล่องตัวกว่าครับพอเราไปทำงานคู่กันนี่ก็จะคล่องตัวมากกว่า เพราะว่ารถล้อยางเนี่ยตรงไหนที่จะเป็นแฉะน้ำก็จะไปไม่ได้เราก็ต้องให้ล้อแท็กไป ก็จะสลับพื้นที่กันแล้วก็พอไปคู่กันนี้มันก็จะ ผัดกันไปตรงไหนมีหินก็ล้อยางไปตรงไหนเป็น เละน้ำก็ให้ล้อแท็กไปแล้วเงี้ยครับ คลาสเขาก็เป็นส่วนมากจะเป็นรถเจ้าตลาดของเขาอยู่แล้ว ประเทศนอกส่วนมากก็จะใช้แต่คลาสประมาณนี้ครับ ผมว่ามันไปได้เกือบจะทุกพื้นผิว มีหินเป็นลูกรังอะไรก็ไปได้ครับเป็นร่องน้ำไปได้เป็นเขาไปได้ครับ ถ้าสภาพพื้นดินแข็งนะครับเขาทำงานได้ไวได้คล่องกว่า งานออกมาได้ไวกว่าครับผลผลิตสะอาดครับ พอผลผลิตสะอาดเนี่ยเกษตรกรเขาเห็นว่าเราเกี่ยวสะอาดเขาก็จะจ้างต่ออะไรเงี้ยครับเขาจะปากต่อปากกันว่ารถคันนี้เกี่ยวสะอาด แล้วก็รถไม่ค่อยมีปัญหามีก็เป็นปัญหาจุกจิกนิดหน่อยครับไม่เยอะ ผมว่ามันก็น่าลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าเรายังทำอาชีพเกษตรกรอยู่ถ้าเรามีเครื่องมือเองเนี่ยเราก็จะลดต้นทุนได้สูงพอสมควร เพราะเราไม่ได้เกี่ยวแต่ของเราเองของ เพื่อนบ้านหรือเกษตรกรรายอื่นเขาก็มีครับมั่นใจครับอะไรเขาเยอะครับ เรื่องบริการก็รถมีปัญหาก็ทีมช่างไปถึงที่เลยครับ ก็ขอแค่โทรไปแจ้งแกแค่นั้นเอง ครับ